สาระน่ารู้กับครูพี่เบล ตอนที่ 4 ใครไหนเล่าพร่ำสอนมิได้บ่น ฝึกฝนคนสร้างวิชาแก่เด็กหนา อีกบ่มเพาะจริยธรรมสร้างปัญญา สร้างคุณค่าคืนสู่สังคมไทย เปรียบคือครูเรือจ้างกลางลูกศิษย์ ชี้ถูกผิดส่องสว่างแสงสดใส ไม่ว่านักเรียนนั้นจะเป็นใคร ทำจากใจใช่ได้หวังสิ่งตอบแทน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่องของครูพี่เบลภาษาพาเพลิน เย้ วันนี้พบกับรายการสาระน่ารู้กับครูพี่เบลกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ 4 แล้วค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องความแตกต่างระหว่างครูกับอาจารย์ ซึ่งหลายคนสงสัยมากว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ จากพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2547 ได้ประกาศใช้ ทำให้คำว่าครูและอาจารย์ มีการเรียกจากตำแหน่งที่แตกต่างกันค่ะ ครูเรียกแทนผู้สอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คืออนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีตำแหน่งที่แตกต่างกัน หรือที่เรียกว่าวิทยาฐานะค่ะ เช่น ครูผู้ช่วย ครูเชี่ยวชาญ ครูชำนาญการพิเศษค่ะ ครูเป็นคนที่มีความใกล้ชิดสนิทกับเด็ก และมีความเอื้ออาทรหวังให้ศิษย์ได้ดีค่ะ ส่วนคำว่าอาจารย์ หมายถึงผู้ที่สอนในระดับมหาวิทยาลัย เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆค่ะ ตำแหน่งของอาจารย์ก็เช่น รองศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ แต่สิ่งที่ทั้งครูและอาจารย์มีเหมือนกันนะคะ ก็คือ หวังให้ศิษย์ได้ดี เป็นคนดีเปรียบด้วยคุณธรรม เพราะคนที่เก่งต้องดีด้วยค่ะ ไม่ใช่เก่งอย่างเดียว เพื่อที่จะได้นำความรู้นั้นไปพัฒนาตนเอง ไปพัฒนาผู้อื่น และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปค่ะสำหรับในวันนี้ รายการสาระน่ารู้กับครูพี่เบล ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องครูพี่เบลภาษาพาเพลิน เย้
Okay. Yeah.